สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนอีก ครั้งหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็ พามาชมส้มโอ เพิ่งเสียบกิ่งใหม่ครับ มีพี่น้อง ท่านหนึ่งนะครับ ทักมาว่าอยากขอ ชมส้มโอน้อยที่เพิ่งเสียบกิ่งได้เดือน2เดือนแน่ ว่าแผลที่เสียบเนี่ยว่ามันเป็นลักษณะแบบใดนะครับนะ วันนี้ก็ เลย ถ่ายคลิปให้ พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับลักษณะการเสียบครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ มันก็ยังบ่ทันได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ก็เลยเอาเชือกเนี่ยก็คือมัดไว้นะครับ วิธีการเสียบ ก็มีหลายวิธีนะครับ อยู่ที่ว่า เราถนัดแบบไหนนะครับนะ กลับไปอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ถือว่าเนื้อเนี่ยก็ที่เกือบเป็นเนื้อเดียวกันกับต้นหลักแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นหลักกับกิ่งเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับผม ใกล้จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม ไปอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับผม ต้นหลัก ตรงที่ตัดไว้นะครับก็เหี่ยวแล้วครับ ตรงนี้ครับผม เหี่ยวแล้วนะครับ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ เริ่มสมบูรณ์แล้ว ไปอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ได้เกือบปีนะครับนะ ต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกต้นหนึ่งให้เบิ่งก็ เริ่มนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวที่ท้ายเบิ่งไกลๆนะครับ นี่ครับ เบิ่ง เป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับผม ถ้าบ่สังเกตก็เกือบสิบ่รู้แล้วนะครับ ว่าเสียบกิ่งไว้นะครับ เอาละครับผม นี่ก็ ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเด้อครับผมนะครับ แต่ว่าวิธีการเสียบเนี่ย เดี๋ยวมื้อหลังนะครับ สิ ทำคลิปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ